จากอาร์เซนอลแล้วก็ผลงานของลิเวอร์พูลในเกมอุ่นเครื่องครับมาดูกันที่สโมสรเชลซีรองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างครับเมื่อวานนี้เชลซีก็มีทั้งงานเลี้ยงแล้วก็การฝึกซ้อมโชว์ให้กับแฟนๆก่อนที่จะเตะกับทีมไทยพรีเมียร์ลีกออลสตาร์ในช่วงเย็นวันนี้ครับ มาดูภาพงานเลี้ยงกันก่อนครับเมื่อวานนี้ที่โรงแรมแชงกรีล่าครับดร.วิชิตแย้มบุญเรืองประธานบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดแล้วก็ปิยพงษ์ผิวอ่อนผู้จัดการทีมไทยพรีเมียร์ลีกออลสตาร์ครับนำแล้วก็มีนักเตะนำโดยนายเทิดศักดิ์ใจมั่นทาตรีศรีหา ก็เดินทางมาร่วมงานเลี้ยงกับบรรดานักเตะเชลซีพร้อมกับแฟนๆทีมสิงโตนนครามด้วยครับโดยในโอกาสนี้ครับดิดิเยร์ ดร็อกบากองหน้าทีมชาติไอวอรี่โคสต์คนที่เห็นอยู่ในจอภาพครับก็ได้ร่วมมอบรับมุ้งครับเพอร์มาเนตที่มีภาพของดร็อกบาจำนวนหลายพันหลังเพื่อส่ง มอบให้กับประเทศไอวอรี่โคสต์ครับ
Because everybody knows that
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของดร็อก
I had malaria last year,
บา โดยได้ร่วมมือ กับองค์กร
and this is something is
Right to Play และก็ Permanent ครับซึ่ง
really killing a lot
เป็นผู้ผลิตมุ้งป้องกันโรคมาลาเรียชั้นนำของโลก
of people in tropical countries.
ในการบริจาคมุ้งเพื่อป้องกันโรคมาลาเรียใน
So
ประเทศไอวอรี่โคสต์
this is something we try to fight, and
และยังได้บริจาคมุ้งให้ กับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมครับในพระ
the best way I think now today, the best way to fight it is to
อุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้า ฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กๆและครอบครัวที่อาศัย
be protected by nets.
อยู่ในชุมชนสลัมในกรุงเทพอีก
I think this is something that should be
ด้วย ดอกบาก็ให้สัมภาษณ์ว่าทุกคนรู้ดีครับว่าปีที่แล้วนั้นเขาต้อง
taught everywhere
เผชิญกับโรคมาลาเรีย
in tropical countries,
และก็ไม่ได้ลงสนามหลายนัดเลยทีเดียวซึ่งตัว
because it's really simple, but it can save a lot, a lot of lives.
เขานั้นก็ ต้องรับสภาพกับโรคดังกล่าวครับแล้วก็อดเป็นห่วงบรรดาชาวแอฟริกา ทั่วประเทศไม่ได้ครับเพราะว่าโรคนี้ก็ฆ่าชีวิตคนไปกว่า 781,000 คนในช่วงปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวครับส่วนการฝึกซ้อมของเชลซีเมื่อวานนี้ครับช่วงหัวค่ำก็มีการเปิดให้แฟนๆที่ซื้อบัตรเข้าชม100 บาทด้วยครับก็นักเตะชั้นนำของเชลซีก็ลงซ้อมกันครบครันเลยทีเดียวนำโดยกัปตันทีมจอห์นเทอร์รี่แฟรงค์แลมพาร์ดรวมถึงด็อกบาร์และก็เฟร์นันโดตอเรสด้วยครับก็มีแฟนๆนับพันไปฝึกซ้อมซึ่งทางด้านกุนซืออังเดรวิยาสโบอาสวัยเพียง 33 ปีของเชลซีครับก็ให้คำมั่นครับว่านักเตะเชลซีจะเล่นกับทีมไทยพรีเมียร์ลีกออลสตาร์อย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับแล้วก็จะพยายามเก็บชัยชนะและก็ทำให้แฟนบอลนั้นได้สนุกสนานในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้ด้วยครับสำหรับฟุตบอลโค้กซุปเปอร์คัพเชลซีเอเชียทัวร์ 2011 ระหว่างทีมเชลซีกับทีมไทยพรีเมียร์ลีกออลสตาร์ก็จะเตะกันในวันนี้ครับเวลา 17:45 น.ครับที่สนามราชมังคลากีฬาสถานบัตรเข้าชมก็มีตั้งแต่500 บาท800 บาท 1,500 2,000 และก็ 3,000 บาทครับเริ่มเปิดขายที่หน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากเวลาเที่ยงตรงครับแล้วก็เปิดให้แฟนบอลเข้าสนามตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ สำหรับแฟนๆ STV ที่ได้บัตรเข้าชมไทยพรีเมียร์ลีกเจอกับเชลซีวันนี้ก็อย่าลืมไปติดตามชมครับก็เข้าสนามตั้งแต่ 15 นาฬิกาครับก่อนที่เกมจะคิกออฟเวลา 17:45 น.ครับ